สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ตู่ก็อยู่บ้านเกิดนะคะ เมื่อเช้ากลับมาเที่ยวบ้าน บ้านอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาเที่ยวหาพ่อกับแม่ที่นี่ ก็มาเซอร์ไพรส์แกค่ะ แกก็ดีใจมากๆเลย เดี๋ยววันนี้ตู่จะพาชมสวนเล็กๆน้อยๆของแม่และพ่อปลูกไว้นะคะ แกก็ปลูกไว้กินสองตายายค่ะ แกอยู่กันสองคน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่บรรยากาศหลังบ้านค่ะ อันนี้คุณพ่อค่ะกำลังเผาใบหญ้าใบไม้ เผาขยะด้วย ส่วนนี้ผักที่แม่ปลูกไว้ค่ะ ก็จะมีผักกาดขาว ผักกาดเขียว แล้วก็จะมีพวกกวางตุ้ง ผักคะน้าค่ะ ที่แรกว่าก็จะปลูกรอลูกๆปีใหม่อะ ลูกๆมาก่อนคงไม่ได้กิน ลูกมาเซอร์ไพรส์ก่อน พาไปดูกล้วยที่พ่อปลูกไว้นะคะนี่ค่ะ นี่ เยอะนะคะ นู่นค่ะอีกอีกเครือนึงอยู่นู่น นี่ นี่อีกเครือนึงค่ะ โอ้เยอะเลย เครือนี้สงสัยจะแก่แล้วค่ะดูนี่ ว้าว นะคะมะนาวที่แม่ปลูกไว้คือแบบ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ แล้วน้ำก็เยอะด้วยไหม บรรยากาศดีค่ะ ตอนนี้ลมดีจังเลย นี่ป่าก็เผา ใบไม้ใบหญ้าที่มันรกค่ะ แต่ก่อนแม่ปลูกผักเยอะนะคะ แต่ว่าเริ่มแก่ลงแล้วแม่ก็ทำไม่ค่อยไหวค่ะ ก็เลยปลูกพอได้กินค่ะ สองตายาย นี่ ลูกเบลอเลย นี่ลูกนึงนะ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะ แม่จะชอบปลูกดอกไม้ แต่ก่อนจะเยอะกว่านี้นะคะ นี่แม่ถางออกบ้านอยู่ติดกับถนนค่ะ โดนขังเหรอครับฮะ โดนขัง เหรอป๊าป๊าไม่ให้ออกมาเหรอคะลูก <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ นานๆจะมาเที่ยวหาพ่อแม่ทีรวมตัวพี่น้องกันก็มีความสุขเป็นอีกแบบนะคะ ทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมร่วมกันก็รู้สึกมีความสุขดีค่ะ ก็อยู่อีกนานอยู่นะคะ เดี๋ยวมีอะไรจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ